ครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงรวยก็ได้มาลงข่ายหาปลากัน ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า ลุงรวยก็ได้ลงไว้เป็นที่เรียบร้อยนู่น ยาวไปนู่น นู่นน่ะยาวไปนู่นโอ้โหนก นกเป็ดน้ำโอ้ฝูงอย่างใหญ่เลย นู่น โอ้ฝูงใหญ่มาก นกเป็ดน้ำ เห็นหรือเปล่าเนาะ ท่านผู้ชมมา โอ้โห หลายร้อยตัว ลุงรวยก็ได้ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวลุงรวยก็จะพยายามแล้ว ว่าจะได้หมานหรือเปล่า ไปไปดูกัน นู่นน่ะลุงรวยใส่ไปนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปเที่ยวชมดู ติดหรือเปล่า น้ำหน้า นี้ช่วงนี้น้ำท่วมมากเลย น้ำท่วมใหญ่ มันเป็นป่าข้าวน้ำจะท่วมป่าข้าวหมดแล้ว นกเป็นน้ำโอ้โหนกเป็นน้ำฝูงใหญ่มากเลยวัน ไปดูสิหมันหรือเปล่า หาที่ลง หาที่ลงยาก ที่ลงมันเป็นจะป่าหนาม ต้นหนาม เจอแล้ว หน้าน้ำท่วมน้ำหลากมา กุ้งหอยปูปลา โอ้ จะติดหรือเปล่าเนาะ จะหมานหรือเปล่าวันนี้ดูสิ นี่ไง นี่ไงนี่ไง จะขายลุงรวย ขายปลาเล็ก อันแน่ ติดแล้วติดนั่งแล้วนี่ไง นี่ไงหมานแล้วหมานแล้ว ดูสิดูสิ โอ้โห ติดเยอะติดเยอะเอ้ยมาแล้ววันนี้ มาแล้วดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย วันนี้หมานวันนี้หมาน เฮ้ยเฮ้ยวันนี้หมาน เอา เดี๋ยวลุงไปก็ จะเก็บจะกู้เลย โอ้หมานหมาน หมานมากหมาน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 แล้ว ครับวันนี้ก็ไม่แห้วแล้ว <laughs> นี่ก็หมานพอสมควร นี่นี่หมานพอสมควร ไม่แห้วไม่แห้วไม่แห้ว ครับลุงรวยก็ได้มาลงข่ายหาปลาวันนี้ ก็ได้กับข้าว หน้าน้ำท่วมน้ำหลาก ปลาก็ผุดดี ปลาก็ผุดดีมากเลย ปลาเล็กปลาน้อย อืม พอได้ข้ากับได้ได้กับข้าวตอนเย็น ปลาเล็กปลาน้อยผุดดีมากๆเลยนะ โอ้น้ำก็ท่วมมากเลย น้ำท่วมใหญ่ ท่วมไร่ท่วมนาเขาหมดแล้ว ลุงรวยก็ได้มาลงข่ายหาปลา วันนี้ก็หมานพอสมควร พอได้กับข้าวตอนเย็น ฟ้าฝนก็มืดครึ้มมาแล้ว มืด ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วนู่น ปลาก็ผุดดีมากๆเลย ครับนี่ก็บ่ายมากแล้ว แล้วก็ต้องโอ้โหปลาผุดดี ปลาผุดดีมากๆเลยวันนี้ ไปลุงรวยก็ กู้ขายเรียบร้อย วันนี้เราก็มีแต้ม ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงรวย ลุงรวยก็ขอขอบคุณ ขอบใจพี่ป้าน้าอา กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงรวยก็ได้ขึ้นมาบนโคกแล้วไป แล้วก็เดินทางกลับกัน น้ำท่วมมาถึงฝั่งนี้เลย นั่นแหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาเขาหมดเลย คลื่นน้ำอย่างกับคลื่นน้ำทะเล นู่นก็เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านลุงรวยอยู่ ไกลลิบ ประมาณสองกิโล กิโลกว่าๆ เนี่ยดูคลื่นน้ำสิดูคลื่นน้ำสิอย่างกับคลื่นน้ำทะเลเลย เพราะเพราะว่าน้ำมันท่วมมาก ลุงรวยก็ขอบคุณขอบใจ วันนี้เราก็มีแต้มแล้ว ได้กับได้กับข้าวตอนเย็นละ <laughs> หมานหมานวันนี้หมานมาก ลุงรวยก็ขอบคุณขอบใจจบลุงรวยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ ครับบ๊ายบาย ใกล้มืดใกล้ค่ำแล้ว